สวัสดีครับพี่น้องผมครับมะพร้าวแก้วเตาถ่านมาแล้วครับ ของแท้ได้พี่น้องเอ้ยเตาถ่านดู ไฟอย่างแรง มันพรุ่งนี้มีมะพร้าวแก้วนะครับเป็นถาดๆนี่นี่นะครับขั้นตอนการผลิต ขั้นตอนการผลิตของคุณยาย โอ้เดือดบัวแล้วยายไม่คนเหรอ มันเดือดแล้วนะ
เดือดเร็วจัง
กูละเดือดบุกวักบุกวักเลยเนอะ
ไฟแรง
ไฟมันแรงเนอะดูดิ คนมันนี่ไหมล่ะ ดูขบวนการการผลิตก่อนนะครับ ตอนแรกก็เป็นสีขาวอยู่แหละพี่น้องเลย พอมันได้ทีแล้วเขาก็ ใส่สีปรุงอาหารเป็นสีเขียวสวยๆมันจะได้ทำแบบน่าทานนะครับอันนี้คือเตาถ่านของแท้ไม่มีโกหกครับ สูตรคนโบราณพี่น้อง แซ่บด้วยครับผมเตาถ่านหอม หอมละมุนละม่อม หอมมากครับหอมทั้งกลิ่นเตาหอมทั้งกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม เนื้อเป้งๆชิ้นใหญ่ๆจัดไปเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม ดูเพลินๆครับ อ่ามันก็จะมีสองช็อตนะครับช็อตนี้ก็คือ ช็อตเริ่มต้นนะครับโดยที่ยังไม่ใส่สีนะครับผม อันนี้ใส่น้ำตาลยังใหญ่ เอาอันนี้ใส่น้ำตาลแล้วนะพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลจนแบบว่าเนี่ยครับน้ำไม่ไหลจริงๆเพิ่นก็นั่งเคี่ยวอยู่นี่นะครับถ้าจะให้ผมมานั่งเฮ็ดให้กินบ่ครับโอ้ยเบิดซาดบ่ได้กินครับผม อยู่บ่ได้ครับ มันนานเกินเพื่อน้ำจะลดเด้อพี่น้องลุงเนี่ยนะ น้ำตาลเนี่ยเพื่อมันสีแห้งเนาะพี่น้องผู้ดับผู้ใส่ทาน สุดยอดครับผมความพยายาม ก่อนที่จะได้กินแบบอร่อยอร่อยก็ต้องผ่าน ความอดทนก่อนนะครับพี่น้อง สู้ๆครับผมเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่าง ที่เราทำก็คือ มีต้นทุนแล้วก็เป็นมูลค่าหมดนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ พรุ่งนี้ครับมีมะพร้าวแก้ว แซ่บๆน้ำกันครับอร่อยอร่อยครับผมขอบคุณครับ ขอช็อตเลยครับพี่น้องผมใส่สีปรุงอาหารเรียบร้อยครับ สีเขียวกำลังสวยเลยครับผมพี่น้องผมกำลังเดือด อีกสักพักหนึ่งบุญละพี่สักพักใหญ่ๆเลยนะพี่น้องจริงๆ <laughs> มันจังสีแห้งเนาะ เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บแบบ รายละเอียดให้เบิ่งช็อตต่อช็อตครับพี่น้องผม สุดยอดครับผม เตาถ่านของแท้ นาดูน นี่ต่อครับผมต่อคลิปสามพี่น้อง กำลังได้ที่แล้วเด้อพี่น้องมึงเนี่ยเจ้ามึงเนี่ยเดือดโอ้โหสุดยอดครับ เดือดเพิ่นว่าน้ำ น้ำสิเบิดแล้วพี่น้อง โดนเติมครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วผม <laughs> นั่งเป่า ถ้าได้คลิปนี่ สุดยอดครับผมความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละครับ นะครับอ่อนอ้วตัวพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ
เอาหอมหน่อย
โอ้ย
ดูหนัง
ไปเปิดไปเปิดทีวีอ่ะ
สาร
ไหนดูที่ว่าอะไร
แหวนส่งตัว
เพลงเหรอ
เจอ
สุดยอดครับพี่น้องผมเสร็จเรียบร้อยครับน้ำแห้งเรียบร้อยครับผมน้ำตาลแห้งแล้วกำลังจับก้อนกันนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ จากที่ไฟแดงๆพี่น้องมึงเนี่ยเบิดล่ะ <coughs> อันนี้ย่ายเพิ่นกะ จะคนให้มัน อ่าเซ็ตตัวนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นนะพี่น้อง เราก็ไปตักใส่กล่อง ใส่ถาดนะครับไม่พูดผิด ไปตักใส่ถาดแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น
ใหญ่
อืม ขอบคุณครับที่ตามรับชมคลิปไว้จบเจอกัน ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ